นานแล้วไม่ได้มา <laughs> ก็เข้าใจอยู่จ้ายายหนึ่งเข้าใจอยู่ อยู่ด้วยกันแล้วก็ รักกันไว้เนาะ เทเข้ามา ก็35เนาะกลัวพี่ไม่รักนะ <laughs> ก็รักเหมือนเดิมเลยจ้ารักเหมือนเดิมเนาะ ค่ะคุณยายหนึ่งก็สวัสดีคุณทวีค่ะ คุณทวีก็สวัสดีป้าดาวครับ ไหม เดี๋ยวหนูจะจดไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าบางทีมันก็จะลืม <laughs> จะไม่ทิ้งใครเนาะ เห็น เมื่อคืน <laughs> นอนไม่หลับเลยนะ ทักทายมาหมดครอบครัวเพิ่นเนาะ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้มาเปิดตาให้เนาะคิดถึงคุณดีอยู่เนาะ เพราะว่าคุณดีก็ไม่เคยเห็นผ่านหน้าเพจเลยเนาะ มาเด้อมาเด้อกินกาแฟ ก็ขออนุญาตก่อนเด้อ ยังอยู่เป็นเพื่อนนิดาภาก็ขอบคุณมากมายค่ะคุณสมศักดิ์คุณอัญชสาเนาะคุณทวีคุณชม มันยังอีกรักกัน <laughs> ไม่ ก็เราก็รักกันเหมือนเดิมสวัสดีครับเป็นกำลังใจ ให้จ้าอยากกินกาแฟทำเด้อ <laughs> มาจ้ามาจ้า
เอา ผู้บ่าวเหมาเบิดจักบาทยาย
6 บาทจ้า
โอ้ยผู้บ่าวขึ้น
มันยังอีกรักกัน <laughs> ไม่ ก็เราก็รักกันเหมือนเดิม คุณบียูเลย ก็ขอโทษขออภัยเด้อบางทีมันก็ ไม่ได้ไปเนาะ ลูกค้าว่าเอาไปกินแล้วก็สิว่าอันนี้ก็เป็นเพียนแม่นว่า ขอบคุณครับ นานแล้วไม่ได้มา <laughs> ก็เหมือนถั่วเหลืองอะไรนะ คุณหนึ่งฤทัยก็สวัสดีคุณสายทองค่ะคุณยายหนึ่งก็บอกต่อไม่ ไปไม่ได้นะน้ำตาจะไหล สวัสดี คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีคุณน้องปอนก็สวัสดีกันอยู่เนาะสักแก้วกันเด้อ ขอบคุณครับ เห็นข่อยอยู่บ่นะ <laughs> ตื่นสายแท้ยายหนึ่ง กาแฟจะแก้วเนี่ยครับ <laughs> ได้ค่ะ ถึงตาจะบ่ได้มองอัน ส่วนมากลูกค้าก็กินแต่กาแฟดำ คุณสายทองก็บอกกินแล้วLD แมน คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีบ่าวอุบลค่ะ บ่าวอุบลชมพูนุชก็บอกว่าเช่นกันนะคะคุณป้าดาว ก็รักๆเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวคุณทวีก็สวัสดีป้าดาวค่ะ ใจขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจเนาะ ถ้าเทไปใดก็สิเทไปเดี๋ยวเอาใส่เอาหลอดยื่นออกมาเดี๋ยวจะ เทใส่ในหลอดให้ แล้วก็ดูดกินเนาะตอบกับคุณชมพูนุชเด้อบอกว่าสวัสดีครับ คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีคุณทวีเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงแล้วสารวันเอ้ยยังสิบอก คุณชมพูนุชก็สวัสดีค่ะพี่อานกาแฟ5 แก้วคุณละคน มาหอดกับกาแฟ5 แก้วโลด สีว่าสีว่า คุณชมพูนุชก็สวัสดีป้าดาวจ้าคุณป้าดาวเพิ่นก็ แวะเข้ามา ตีหนึ่งยังไม่ง่วงนอนเลยเมื่อคืน ยังลุกขึ้นมาเล่นโทรศัพท์อยู่ คุณสำอางบอกใช่ค่ะพี่ตรงนี้เยอะมาก อย่าชงกาแฟใส่เกลือให้ลูกค้าเด้อ จับมือกันไปด้วยกันเนาะ นิดาภาก็อยากให้เพื่อนๆกลับมาเหมือนเดิมเนาะ สวัสดีนะคะคุณสายทอง
มีค่าเองนะ
เพราะว่าก็ไม่เคยเข้าไลฟ์เพื่อนเหมือนกันเนาะ อุ้ยร้อน ตาให้มาเปิดห้องเปิดตาให้เป็นคนแรกเลยขอบคุณนะคะ สวัสดีเพื่อนๆรอบห้อง ครับคุณ บ่าวอุบลเพิ่นก็สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องคุณยายหนึ่งก็สวัสดีคุณสม <laughs> คือบ่มากินกาแฟเนาะมื้อนี้ไอเฮ็ดข่อย อนุญาต คนมีลูกน้อยกับประมาณนี้แหละเพิ่นว่า
เอา ผู้บ่าวเหมาเบิดจักบาทยาย
6 บาทจ้า
โอ้ยผู้บ่าวขึ้น
นิดาภาก็เป็นคนทุกที่เนาะ ไหม เดี๋ยวหนูจะจดไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าบางทีมันก็จะลืม <laughs> อยู่ด้วยกันแล้วก็ รักกันไว้เนาะ เทเข้ามา คุณชมพูนุชก็สวัสดีป้าดาวจ้าคุณป้าดาวเพิ่นก็ แวะเข้ามา กำลังใจให้นะคะคุณทวีขอให้ผ่านไวๆค่ะ ถ้าเอาส่งเข้าไปในไลฟ์สดได้ก็จะส่งให้ทุกคน ก็อยากให้ ชิมเนาะคุณดี ถึงจะ จากกันเป็นปีก็จำได้เหมือนเดิมเพราะว่า มันฝังอยู่ในใจแล้ว บียูก็สวัสดีน้องพรคนเก่งจ้า น้องพรก็สวัสดีคุณยายหนึ่งจ้า คุณชมพูนุชก็สวัสดีสวัสดีพี่พรขอให้มีความสุข โอ้ยเนาะ ข่อยก็ว่าจังสั่นละ ก็บอกแล้วว่าถ้าเอามาพูดนี้มัน ตอบกับคุณชมพูนุชเด้อบอกว่าสวัสดีครับ คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีคุณทวีสวัสดีเช่นกันค่ะ มาเด้อกินกาแฟ คุณยายหนึ่งก็สวัสดีคุณข้าวเหนียวสวัสดีค่ะคุณข้าวเหนียวคุณ ถ้าพูดแบบซึ้งๆหน่อยมันก็จะ มีน้ำตา